เอาครับ มื้อนี้สิพาเพิ่นออกครับเจ้าเพชรภูสิงห์ครับ เขาได้เพิ่นเนี่ยแล้วก็เอาเด้อครับเพิ่นนี่ พุ่น ยังมานี่ออกบ้านอยู่พี่น้อง วันนี้คิวเจ้าเพชรภูสิงห์ครับหอดปลาก่อนเด้อพี่น้องมื้อนี้สายเดียวครับผม เอาครับอาจารย์ พาเจ้าเพชรภูสิงห์ออกมาหอดไม้แล้วครับ มาไกลเติบอยู่ครับอาจารย์ ตีนบ้านปักครับบ้านปักนี่มัน ต่อเขตกับอำเภอเฝ้าไร่ครับอำเภอบันดุง ใส่ไปทั้งต้นนี่ครับโตดโปดไปนี่ละ เนี่ย ใส่ปั๊บเพิ่นกับขันเลยครับ สภาพอากาศมืดครึ้มครับล่มพร้อมครับ สภาพอากาศบ่ดีครับผมมาคนเดียวครับอาจารย์บินเดียวครับ เอารอลุ้นครับผม สวัสดีครับอาจารย์ พี่น้อง หลังจากบินเดียวมาผู้เดียว เสี้ยนล่องออกมาสมทบครับบ้านนี้เพิ่นไถหน้าแล้วเพิ่นก็เลยออกมาหาครับ นี่ครับเสี้ยนล่องครับ
ครับครับ
ก็เลยมีหมู่ครับ พากันใส่ไว้ในป่ายูคาเขาเจ้านี่ครับนี่ ผมมีใส่ไว้ตีนป่ายูคา เจ้าเพชรภูสิงห์ครับ เป็นนกเสียงน้อยเขาเถียงกันโดนแล้วก็ เงียบครับเดี๋ยวนี้ ก่อนสิเงียบนี่เจ้าเพชรภูสิงห์คู่ผู้เดียวอยู่สองสุดเนาะหลองเนาะ แล้วก็เศร้าเลยครับเดี๋ยวนี้มิดอิงติ่งเลยบ่ปาก พากันลี่อยู่ป่ายูคาเขาเจ้านี่ ไปเบิ่งเนาะหลอง
เบิ่งเนี้ย
หรือซ้ำไปไล่ออกซะ
ปั๊มถึงแล้ว
ฮะ
ถึงแล้ว
ไปไปเบิ่งไป เอา คู่ขึ้นอีกแล้วครับ นั่น
บ่เหลือบ่เหลือ
บนเหลืองใดตัวหนึ่งบินออกแล้ววังหัน
โอ้ยตัวนึงเหยียบ
ฮะ
ตัวนึงเหยียบ หันไหนบ่ ยังยงยงอยู่เลย
แม่นบ่
โอ้มีชิวแม่นเลย
โอ้มันเข่าทั้งสองตัวที่สัน โอ้ยเห็นตัวหนึ่งบินออกพี่น้องว่าแม่นมันบ่ถือถือกิหลีอยู่บ่ล่องเลยนี่
โอ้ยตัวยังเลย
นี่ครับใส่ไปเทิงนี่ครับอาจารย์พี่น้อง
โอ้เหยียบในเลยเว้ย
เนี่ยเหยียบจำพะเนียดมับเลยครับนี่ อากาศครึ้มครับบ่แกล้งมาได้นี่นี่ดินอยู่นี่เห็นบ่ครับ ไปจำให้สาวดูลองดินบ่
ดี
เอา นั่นครับนั่น งองแงงงแงอยู่นั่นนั่น เอามืดเดี๋ยวให้เสี้ยนลองเอาลงให้ครับโอ้ยหมาน้ำมูเหรอเด้อครับมือนี่เด้อ เอา เสี้ยนลองเอาลงครับบัดนี้ตัดภาพตอนเอาลงพุ่นละ เอา พี่น้องเอาลงมาแล้วครับ เหยียบจำพะเนียดมับเลยขนาด ใจขนาดครับผม
ขึ้นแห้งเลย
ฮะ
ขึ้นแห้งไอ้นก
ขึ้นแห้ง ได้ย่ำนี่ นี่ครับ เจ้าเพชรภูสิงห์ครับผม จัดแต้มให้เรียบร้อยครับมือนี่ คือนี่ถึงคิวเพิ่น เอาเดี๋ยวถือไปรถพุ่นละครับถุงเขียวอยู่พุ่นกับเสี้ยนล่อง อ้าวเสี้ยนใหญ่เพิ่นกำลังพิจารณาให้ครับจะเฮ็ดหลุดมือเด้อเจ้านาย จะดึงออกหลายเด้อเหรอ
ลูกเมีย
เออนกหยังก็เอาตัว มันเหรอเฮา เอาเอามาใส่เบิ่งเอามาใส่เบิ่งดูเพิ่นคู่ป่ะ เอาไหม แม่เพชรผู้สิง เอา เอา ดึก โอ้ ลีลาอยู่หั่นยังได้หรอนี่ เออ เอาไปแล้วน้อง ครับพี่น้องอาจารย์ครับสิพากันเมื่อครับ เพราะว่ามันไก่ อยู่โซนบ้านปักกับคำจำปาครับอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายครับต่อเขตกับบันดุง ได้แต้มเดียวนี่แหละครับ เฉลยเจ้าเพชรภูสิงห์ครับ เส้นหล่องออกมาสมทบช่วงบ่ายสามโมงสี่โมง ส่วนเส้นหล่องเก่านกฝึกมา แล้วบินสากมิดอิงติ่งเลยครับ เอายังสั้นผมครับเส้นล่องกับอำลาผ้าจากเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับพี่น้อง มืดครึ้ม อากาศบ่ดี คลิปหน้าพอกันไหมมือหน้าพอกันไหมหวัดดีครับ
สวัสดีครับ